วันนี้เวลา 18:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้มีราษฎรจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจากจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และมีช้าง10 เชือกจากวังช้างอยุธยาแลพเนียด แต่งตัวชุดคชาภรณ์แสดงการหมอบกราบและชูงวงเพื่อถวายความเคารพ ครั้นเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรพระราชทานพระบรมราชวโรกาสพระราชวโรกาสให้นายชัยเทพจันทนจุลกะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาและนางสาวสุทินีสมณะผู้พิพากษาศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์ทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์แล้วทรงวางแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังแท่นพิธีทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินเข้าสู่พระพลาพิธีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยในแผ่นศิลา ศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาเดิมเปิดทำการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2500 ได้ใช้อาคารร่วมกับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบนถนนอู่ทองตำบลหอรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาข้างพระราชวังจันทร์เกษมกระทั่งปีพุทธศักราช 2521 ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ย้ายไปเปิดที่ทำการอาคารหลังใหม่บนถนนโรจนะแล้วได้ส่งมอบอาคารหลังเดิมให้กับศาลแรงงานภาคหนึ่งสาขาพระนครศรีอยุธยาใช้เป็นที่ทำการศาลแทนผนวกกับปีพุทธศักราช 2517 ต่อเนื่องจนถึงปีพุทธศักราช 2530 ได้มีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลแขวงให้กว้างขวางยิ่งขึ้นหลายอำเภอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนเมื่อมาถึงปีพุทธศักราช 2532 ก็มีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลแขวงอีกครั้งส่งผลให้ศาลแขวงพระนครศรีอยุธยามีเขตอำนาจครอบคลุมทุกอำเภอในพื้นที่พระนครศรีอยุธยารวมทั้งสิ้น 16 อำเภอปริมาณคดีที่เข้าสู่การพิจารณาพิพากษาจึงเพิ่มขึ้นตามลำดับจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ต่อมาเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2557 ศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาจึงได้ย้ายมาอย่างที่ทำการแห่งใหม่โดยก่อสร้างเป็นอาคารสูง2ชั้นจำนวน2อาคารเชื่อมต่อกันขนาด8บัลลังก์บนที่ราชพัสดุเนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน 47 ตารางวาถนนอยุธยาเสนาตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับเขตอำนาจศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาตลอดท้องที่ทั้ง 16 อำเภอคืออำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอท่าเรืออำเภอบ้านแพรกอำเภอลาดบัวหลวงอำเภอบางปะอินอำเภอบางปะหันอำเภอบางไทรอำเภอบางบานอำเภอวังน้อยอำเภอนครหลวงอำเภอภาชีอำเภอบางซ้ายอำเภอผักไห่อำเภอเสนาอำเภอมหาราชและอำเภออุทัยจะมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาซึ่งกฎหมายกำหนดโทษอย่างสูงจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและคดีแพ่งซึ่งราคาทรัพย์สินข้อพิพาทหรือจำนวนเงินที่ฟ้องไม่เกิน 300,000 บาท